สวัสดีครับ ผมอนันต์จาก truemove นะครับวิดีโอตัวนี้จะแนะนำในส่วนของวิธีการตั้งค่าใช้งาน Internet และ MMS นะครับบนตัวเครื่องของ Motorola Milestone ภายใต้ network ของ truemove H ครับผม อันดับแรกนะครับ ที่หน้าจอหลักของตัวเครื่อง Motorola Milestone นะครับเลือกไปที่เมนู Setting นะครับหรือถ้าหน้าจอหลักนะครับไม่มีเมนู Setting สามารถกดปุ่มเมนูนะครับซึ่งอยู่หน้าจอด้านล่างนะของตัวเครื่องนะครับสัญลักษณ์หน้าตาแบบนี้นะครับ กดที่ปุ่มเมนูนะครับจะมีเมนู pop up ขึ้นมานะครับให้เลือกคำว่า Setting นะครับผม เข้าที่เมนู Setting แล้วนะครับ เมนูถัดมาให้เลือกหัวข้อเมนูชื่อว่าเมนู Wireless Network นะครับ จากนั้นนะครับมองที่เมนูด้านล่างนะครับ จะเจอเมนูชื่อว่า Mobile Network นะครับ หัวข้อนี้นะครับเราจะทำการ check box นะครับในหัวข้อของ Data Roaming นะครับเพื่อยืนยันนะครับในการใช้งานนะครับของ Network เครือข่ายที่เรา roaming ก็คือ truemove H นะครับผม เมื่อ check box แล้วนะครับจะมีการแจ้งเตือนนะครับให้ทำการกดยืนยันกดปุ่มโอเคครับผม เมนูถัดมาครับเลือกไปที่หัวข้อเมนูชื่อว่า Access Point Name นะครับกดปุ่มเมนูอีกครั้งหนึ่งครับผมจากนั้นนะครับเลือกไปที่หัวข้อนะครับ New APN นะครับในหัวข้อนี้นะครับในช่อง Name เราจะใส่คำว่า True H Internet นะครับ APN เป็นคำว่า H Internet ตัวเล็กนะครับ ถัดมาครับ username นะครับเป็นคำว่า true true นะครับ password เป็นคำว่า true true นะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างครับ จะเจอหัวข้อที่ชื่อว่า MCC นะครับ ให้ใส่ตัวเลขนะครับ เป็นคำว่า 520 นะครับ และ MNC นะครับ ใส่ตัวเลขเป็น 00 ครับผม ด้านล่างนะครับ ลงมาอีกจะเจอหัวข้อ APN type นะครับ ให้เลือกนะครับ หรือว่าพิมพ์เป็นคำว่า default ครับผม จากนั้นกดปุ่มเมนูครับ และทำการกด save เพื่อยืนยันการบันทึกการตั้งค่านะครับ ในส่วนของข้อของ truemove H Internet นะครับ เราจะได้กลับมาที่หน้าจอแรกนะครับ กดปุ่มเมนูอีกครั้งหนึ่งครับ และทำการเลือกนะครับ หัวข้อที่ชื่อว่า New APN นะครับ ในช่อง Name นะครับ เราจะพิมพ์คำว่า truemove H MMS นะครับ และ APN นะครับ พิมพ์คำว่า HMMS เป็นตัวเล็กนะครับผม ลงมาด้านล่างนะครับ จะเจอหัวข้อชื่อว่า username นะครับ พิมพ์คำว่า true true นะครับ และ password ก็เช่นเดียวกันครับ พิมพ์คำว่า true true ครับผม และถัดมาครับหัวข้อ MMSC นะครับ ด้านล่างนะครับ พิมพ์คำว่า http:// นะครับ mms.trueh.com นะครับ :8002/ ครับผม เลื่อนลงมาด้านล่างอีกครับ จะเจอหัวข้อนะครับที่ชื่อว่า MMS proxy นะครับ พิมพ์คำตัวเลขนะครับ เป็นคำว่า 010.004.007.039 ครับ ถัดมาครับ MMS port นะครับ ใส่ตัวเลขเป็น 8080 และถัดมาครับ MCC นะครับ ใส่ตัวเลข 520 ครับผม ด้านล่างลงมาอีกครับ MNC นะครับ ใส่ตัวเลขเป็น 00 ครับ ส่วนสุดท้ายนะครับเมนูด้านล่างนะครับ APN Type นะครับเลือกเป็นคำว่า MMS นะครับหรือพิมพ์คำว่า MMS เข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับกดปุ่มเมนูและ Save นะครับ จะได้หัวข้อการตั้งค่าทั้ง True H Internet และ True H MMS ครับผม ที่หน้าจอแรกนะครับ กลับมาตั้งค่าในส่วนของข้อของ MMS อีกครั้งหนึ่งนะครับ กดไปที่ปุ่มรูปนะครับ Messaging นะครับ ในหัวข้อของเมนู Messaging นะครับ กดปุ่มเมนูนะครับ เราจะเข้ามาที่หัวข้อเมนูชื่อว่า Setting นะครับ ภายใต้หัวข้อเมนู Messaging นะครับ เลือกไปที่ Setting ครับผม ในหัวข้อด้านล่างนะครับ มองหาเมนูนะครับ ชื่อว่า Auto Retrieve นะครับ จะมี checkbox ติ๊กถูกอยู่แล้วนะครับ แต่เราจะ checkbox อีกหัวข้อหนึ่งที่ชื่อว่า Roaming Auto Retrieve ครับผม เราจะ checkbox ที่หัวข้อนี้นะครับ จากนั้นนะครับ การตั้งค่าทั้งหมดของ อินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ในส่วนของข้อของ MMS เพื่อจะใช้งานในเครือข่ายของ truemove H นั้นจะสามารถใช้งานได้แล้วครับผม